สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่าย วันพุธที่ 2 มิถุนายนนะคะสำหรับ แนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ SPDR ก็เริ่มที่จะเข้าซื้อทองคำมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เปิดตลาดที่ในเอเชียที่บริเวณ 1,325 ระหว่างวันเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,324 ถึง 1,327 นะคะค่าเงินดอลลาร์ก็ยังหนุนราคาทองคำอยู่นะคะโดยอยู่ที่ระดับ 79.84 ก็ยังอยู่ในระดับที่อ่อนค่านะคะต่ำกว่า 80 นะคะเงินบาทก็ยังเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 32.36 ซึ่งเงินบาทแข็งค่าขึ้นมานะคะนี่ก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในประเทศส่วนราคาน้ำมันอยู่ที่ระดับ 105.34 นี่ก็ไม่ค่อยมีผลต่อราคาทองคำมากนักนะคะ SPDR ก็เข้าซื้อทองคำ2วันติดต่อกันนะคะรวม 11.37 ตันนะคะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามก็คือการกล่าวปราศัยของนางเจเน็ตเยเลนประธานเฟดคืนนี้นะคะแล้วก็การประชุม ECB ในวันพรุ่งนี้แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศในคืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้ด้วยนะคะสำหรับในคืนนี้ก็จะมี ตอนช่วงทุ่ม 15นะคะยอดการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนมิถุนายนนะคะ ที่ประกาศโดย ADP แล้วก็ 3 ทุ่มยอดคำสั่งซื้อสินค้าโรงงานนะคะแล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยก็มีการไต่ระดับขึ้นมานะคะแล้วก็ในตอนนี้สามารถที่จะยืนเหนือ 1,320 ได้นะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,325 เราก็มองว่าถ้าหากการย่อตัวลงมาไม่หลุด 1,322 เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะคะโดยการทะลุ 1,330 1,335 เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อที่บริเวณ 1,350 แล้วก็ 1,380 ได้นะคะส่วนการหลุด 1,322 ลงมานะคะมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาได้ที่บริเวณ 1,310 นะคะ สำหรับแนวรับวันนี้ก็ที่บริเวณ 1,322 1,310 นะคะแนวต้านที่บริเวณ 1,330 แล้วก็ 1,335 นะคะเราก็ยังให้เน้นในเรื่องของการถือลองนะคะหรือว่าเปิดลองเมื่อราคาอ่อนตัวนะคะเพราะว่ายังมองว่าเป็นทิศทางของแนวโน้มขาขึ้นอยู่สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ